ไม่ข้อที่ว่าในจิตคือจิตตานุปัสสนามหาสติปทานมาแนะนำกับบรดาท่านัหลายและว่าก่อนที่จะแนะนำกันก็ขออารัตนาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเมื่อกล่าวเป็นประทัศนานไว้ก่อนเพื่อเป็นการป้องกันที่จะคิดว่าคำสอนนี้เป็นของผมซสเอง ผมเองผมไม่ได้มีความรู้คำสอนทั้งหมดเป็นขององค์สมเด็จพระบรมครูขอท่านนันหลายโปรดสดับจะขอนำพระบาลีตนมากล่าวไว้สักนิดหนึ่งพอเป็นนิทัศนะคำว่ากระทันจากพิกเวพิคุจิตเตจิตานุปัสสีวิหารติเป็นต้นความมีอยู่ว่าดูก่อนพิสูุทั้งหลาย ก็อย่างไรพิสุย่อมพิจรารณาเห็นจิตในจิตเนือง,งอยู่ดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุในธรรมวินัยนี้หนึ่งจิตมีราคากระก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะว่าจิตไม่มีราคากระก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีราคะนี่ท่านให้แนะนำว่าคลำจิตของเรา ราคะก็หมายก็มีความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมีหรือไม่มีให้หรือรม์รู้ถ้ามีก็รู้ว่ามีถ้าไม่มีก็รู้ไม่มีถ้ามีแล้วก็ตัดตัวอะไรราคะแล้วก็ตัดการราคะเสียนได้ด้วยอำนาจของปฏิกูละบับปฏิกูลสัญญา หรือว่าท่าสี่นวสีเก้าถ้าไม่มีก็ทรงอารมณ์ความไม่มีไว้ยังกล่าวต่อไปว่าหรือว,ว,ว่าจิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะจิตไม่มีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโทสะถ้าจิตมีโทสะเราก็ใช้พรหมีหารสี่ขับราประหารจิตถ้าไม่มีโทสะก็ทรงอารมณ์ความดีไว้ ต่อไปท่านตะรัว่าจิตมีโมหะก็รู้ชัดอยู่ว่าจิตมีโมหะถ้าจิตไม่มีโมหะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโมหะคำว่าจิตโมมีโมหะคืออารมณ์หลงหลงว่านั่นเป็นเรานี่เป็นคงเราโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งหลงว่าาภาพร่างกายนี้เป็นเราเป็นคงเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ว่าทรัพย์สินทั้งหลายเป็นของเราบิดามารดาเป็นของเราสามีสามีพัญยาเป็นของเราวัตถุท่าทั้งหมดเป็นของเรานี่เป็นอารมณ์หลงเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราก็ต้องใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณาหาความเป็นจริงคืออริยสัจเห็นว่าราทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นทุกขหรือว่าจะดูในด้านใจรักคนได้ ใ้รักแต่บานิจจังทุกอย่างในโลกมันไม่เที่ยงทุกขังถ้าจิตเข้าไปยึดมันเป็นทุกข์อนัตตาในสุดมันก็สลายตัวหาความจริงในข้อน,นี้ให้พบได้กล่าวต่อไปว่าหรือว่าจิตหดหูก็รู้ชัดว่าจิตหดหูจิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่านจิตหดหูนี่ก็ได้แก่พวกโมหจริตกวิตกจริต คิดอะไรไม่ออกถ้าจิตโถทูจริงๆก็ใช่นาปานุสติเข้ามาขำจุนไว้ถ้าจิตฟุ้งซ่านแล้วก็ใช่นาปานุสติเหมือนกันแล้วก็ใช่นาปานุสติเข้ามายันกันไว้ยันให้มันอยู่กันใช่รมให้มันตรงนี่แนะนํากันนะหรือว่าจิตเป็นมหรคตก็คือความเป็นใหญ่ หมายถึงเอาจิตที่เป็นฌานสมาบัติเป็นอัป,ปมัญญาเป็นพมิหารอัปัญญาพมิหารจิตมอเราคดก็หมายความจิตทรงฌานมีรมแนบเนิ่งสนิทอยู่ในความดีทรงอยู่ในฌานก็ดีทรงอยู่ในวิหในในพมิหารก็ดีนี่บอกว่าให้สังเกตจิตของเราถ้าจิตมันทรงอยู่ในฌานจริงๆแล้วก็รักษาจิตให้มันทรงตัว อย่าให้ฌานหรือพรมิหานสี่ที่มันทรงอย็นแล้วมันสลายตัวไปข้อต่อไปเ้่งกล่าวว่าจิตไม่มหอมอรคตก็รู้ชัดว่าจิตไม่มหมอรคตคือจิตไม่มีฌานไม่มีพรมิหานสี่อันนี้ต้องรีบแก่ <c oughs> ถ้าจิตไม่มีฌานสมาบัติด้วยกําลังข้ออะไรเป็นสําคัญเราเคยศึกษากันมาแล้วในด้าน การกรรมฐานสี่สิบแต่ว่านี่เราว่ากันด้วยมหาสติปัฏฐานาสูตรถ้าจิตไม่ทรงชานก็ต้องใช้อนาปานสติกรรมฐานเข้ามาช่วยทันทีหรือว่าจิตขาดพรมิหันสี่ก็พยายามหาเหตุหาผลว่าการทรงพรมิหันสี่มันดีหรือมันชัว่วจิตที่เมรุคั้งกับพรมิหันสี่ดีหรือชัว่วถ้าเห็นว่าชัว่วทำลายมันเสียทรงพรมิหันสี่เข้าไว้ นี่ก็ขอไม่ยากเลยหรือว่าจิตมีโสตระคือกามาวาจรจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าไม่ถึงอุปจารสมาธิก็รู้ชั้นว่าจิตเป็นโส,ส,สตระคำว่าโอโสตระไม่ถึงอุปจารสมาธิก็หมายว่าจิตเป็นคณิกะสมาธิก็สมาธิเล็กน้อยทรงอารมณ์ความดีไว้ได้นิดหนึ่งจิตก็สายไปโู่อารมณ์อื่น แล้วก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วก็มึนมาบัเดี๋ยวเดียวมันก็ไปใหม่เมื่อไปใหม่รู้สึกตัวามาก็ดึงเข้ามาอย่างนี้เรียกว่าจิตอยู่ในในจิตไม่มีสูตระ <c oughs> หมายความว่าจิตเป็นแต่เพียงว่าเป็นคณิกาสมาธ,สมาธิสมาธิเล็กน้อยถ้ามีอาการอย่างนี้ก็ต้องเร่งรัดการทรงฌานให้มาก ได้แก่นาปรานุูสติธรรมฐานหรืออิเดียบทเป็นกล่าวต่อไปว่าหรือจิตเป็นอนุตตร,ระคือกามาวจรจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าหมายถึงอุปจารสมาธิก็รู้ชัดว่าจิตเป็นอนุตตร,ระจิตเป็นกามาวจรจิตหมายถึงว่าจิตของบุคคลใดเข้าถึงอุปจารสมาธิ คือจิตมีปีติความอิ่มเอ,อิบที่ปรากฏขึ้นในใจมาบางครั้งมีอาการขนลุกสูส่ซาขนพองสยองกลา่าวบางครั้งน้ำตาไหลบางครั้งร่างกายโยกโคลงเมื่อเวลาจเจริญสมาธิบางครั้งสั่นเหมือนก็ปลุกพระบางครั้งตัวลอยแล้วบางคราวก็มีอาการสูส้ซาตัวเบาปลอดโปรงเมื่อจิตมีอารมณ์สบาย <c oughs> อารมณ์จิตอย่างนี้ยังไม่ถึงฌานสมาบัติเป็นอุปจารสมาธิรูปจารชฌานท่านบอกว่าเป็นกามาวาจรจิตก็หมายความจิตประเภทนี้ถ้าตายไปแล้วก็ไปเกิดในกามาวาจรสวรรค์ยังไม่ถึงพรหมโลกก็ยังเป็นความดี เห็นกล่าวต่ว่าหรือจิตตั้งมันก็รู้ชัดว่าจิตตั้งมันถ้าจิตตั้งมันนี่เป็นฌานสมาบัติทรงอารมณ์อยู่เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งในมหาปฏิปทานสูสรที่ที่ศึกษามาแล้วทั้งหมดจิตทรงอารมณ์อยู่อย่างนั้นเป็นปกติชื่อว่าจิตตั้งมันเห็นกล่าวว่าหรือจิตไม่ตั้งมันก็รู้ชัดว่าจิตไม่ตั้งมัน เือจิตที่เมรมกันสับันสายเป็นุทัจจกกุกุจะมีการพุ่งสร้างสำคัญเราก็รู้อยู่ถ้ารู้อยู่ไม่ตั้งมั่นจริงๆก็จับอนาปานุสติกรมฐานเข้าขไว้ก่อนเป็นการส่งตัวนี่เป็นอันิท์ทีอนาปานุสติกันไม่ได้หรือว่าจิตมีมุดมีมุดแปลว่ระหลุดพ้นพ้นได้แต่ทงางขวิมุดวิคมพนัวิมุดก็รู้ชัดว่า เป็นอันว่าจิตของเราเนี่ยหลุดพ้นเดิมได้กำลังฌานสมาบัติหรือว่าหลุดพ้นเดิมไน้เของมิปัศนาญาณถ้าหลุดพ้นเดิมหน้าของฌานสมาบัติมันก็หลุดเดียวเดียวยับยั้งได้เดียวเดียว,ยวความโลภความโกรธความหลงหรือความรักใ <c oughs> น,นความรักในกามารมณ์มันจะยับยั้งได้ชัว่วขณะพอเลิกแล้วมันก็ตื้อหรือร่อนตามเดิม ความโกรธเมื่อจิตทรงกำลังเป็นฌานใครเขว่าอะไรก็ไม่เป็นไรไม่โกรธแ่พอเลิกแล้วมางทีมันก็โกรธอย่างนี้เรียกว่าตตดทางเขาอมุตถหลุดพ้นด้วยอำนาจของฌานถ้าหากว่าหลุดพ้นด้วยอำนาจเของวิปัสสนาญาณมันหลุดไปเลยอย่างตัดสังโยนดสามได้แล้วมันก็ไมก่อกำเริบอีกตัดสสงยอดห้าได้แล้วมันก็ไมก่อกำเริบอีก ตัดสังโยกสิบได้แล้วอะไรอะไรมันมาก็ไม่สำเริจม,มันตัดขาดไปเลยเอง่าวแต่ว่าหรือว่าจิตยังไม่มียังไม่วิมุตกรู้ชัดว่าจิตไม่มีมุตหมายความจิตไม่สามารถจะหลุดพ้นไปได้ก็รู้อยู่คำว่าจิตไม่หลุดพ้นไม่วิมุตในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้ากําลังฌานสมาบัติไม่มีการระงับนิวรณ์เขระงับไม่ได้นิวรณ์ยังกวนใจ เราก็หาทางทำลายนิวรณ์ตามแบบฉบับที่สอนไว้แล้วถ้าว่ายังไงท่านกล่าวต่อไปว่าพิสุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นภายนอกบ้างเห็นจิตในจิตเป็นภายในก็คือจิตของเรา เห็นจิตในจิตเป็นภายนอกบางก็เห็นเห็นจิตคนอื่นเนื้ออารมณ์อื่นอารมณ์ของเราเข้าไปเก่อคนอื่นด้วยย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตทั้งภายในและภายนอกบางรั้วอารมณ์ของเราด้วยรั้วอารมณ์ของบุคคลอื่นด้วยนี่พราะว่าเรื่องจิตย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในจิตบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในจิตบ้าง การเกิดขึ้นในจิตหมายถึงอารมณ์ของความดีผมตีความหมายเอาอย่างนี้คืออารมณ์ปลดอารมณ์ละได้แก่อารมณ์ฌานเป็นอย่างเร็วอารมณ์มิปัสนายานเป็นอย่างสูงและยอมพิจารณาให้ธรรมดาคือความเสื่อมไปในจิตดูว่าจิตของเราเวลานี้เราทรงสมาธิได้อำนาจอนาปานุสติกรรมฐาน เราปลดกําลังความพอใจในการมาลมเส้นได้ด้วยกําลังของอด้วยกําลังของปฏิกูลระบับปฏิกูลเพื่อ,อาการสามที่สองธาตุสีนวสีเก้าแต่ว่ามันเสื่อมไปถ้ามันเสื่อมไปแล้วก็คว้ามันขึ้นมาใหม่ทําให้มันดีขึ้น หรือว่ากล่าวว่าย่อมพิจารณาธรรมดาบความตั้งคือคือ,คอทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปให้รู้ว่าอารมณ์จิตข,ของเราเวลานี้บางคราวมันดีขึ้นบางคราวมันเลวลงก็าหาทางป้องกันหรือว่าจิตสติมีอยู่ว่าก็หรือว่าจิตมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะเกิดเทอนั้น แต่เพียงศักดแต่ว่าเป็นที่รู้เพียงศักแต่ว่าเป็นที่รู้คือหมายว่าไ,ไม่ยึดถืออารมณ์ใดๆทั้งหมดที่เข้ามันเป็นโลก,กีวิสัยโลกีกิยาอารมณ์ืออารมณ์เนื่องๆในโลกมันมาแล้วก็ปล่อยมันไปอารมณ์รักเกิดขึ้นนิดหนึ่งมีความรู้สึกคือคิดแต่เพียงว่าอ๋อ,อน,นี่อารมณ์รักมันไม่ใช่ของแท้แน่นอน สิ่งที่เรารักประเดี๋ยวเราก็เกลียดอารมณ์โลภอยากได้เกิดขึ้นก็มีความรู้สึกขึ้นมาก็คิดว่าจะโลภไปถึงไหนกันประเดี๋ยวการสลายมันก็ปรากฏของทุกอย่างไม่ไม่ทรงอยู่กับเราเราก็ไม่มันกับเราก็ต้องจากกันถ้ามันอยู่เราก็ตายหรือเรายังไม่ตายมันก็สลายมันไม่สามารถจะอยู่คู่กันไ,ได้ชั่วฟ้าดินสลาย แต่งกล่าวว่าแต่เพียงสต์ว่าเป็นที่อาศัยแล้วเป็นที่อาศัยและลึกเธอย่อมไม่ติดจูด,ด้วยย่อม,มออไม่ยึดถืออะไรในโลกด้วยแหมท่านบอกน่ารักดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจน์ย่อมพิจารณาหิจิตในจิตเนืองๆอยู่อย่างนี้แหละนี่เป็นพระพุทธค์ผมก็เอามาอา่านบ้างอธิบายไปบ้าง รวมความว่าศูนย์แห่งการจเจริญพระกรรมฐานทั้งหมดมีความสำคัญอยู่ที่จิตเมื่อเราจะพูดก,กันง่ายๆอารมณ์ที่เราจะพึงตัดจริงๆก็เกิดอารมณ์ที่มีราคะอารมณ์ที่มีโทสะอารมณ์ที่มีโมหะนี่ตางว่าท่านหลายเป็นผู้พิจรารณาเห็นอยู่รู้อยู่ มีความเข้าใจในเรื่องของจิตจหมายความว่าเราใช้สติที่เราศึกษากันนีท่านเรียกสติประธานาสูตร <c oughs> หรือว่ามาหา,าสติปรานาสูตรคือสติใหญ่มาหาสตินี่มันสติใหญ่ใช้กําลังอยู่ตลอดการตลอดสมัยตลอดเวลาเราจะไม่ยอมให้สติของเราเคลื่อนเคลื่คลายเคลื่อนไป ควบคุมกำลังใจคือจิตว่าจิตของเราเวลานี้มีสภาวะเป็นอะไรท่านสอนในตอนต้นเรื่องจิตตานุปัสสนานี้ก็ยังควบทั้งสมถะและวิปัสสนาควบคันอยู่ในอันดับแรกควรจะใช้เวลาไหนกันบ้างดีขอรับ การระมัดระวังจิตเนี่ยเราจะใช้เวลาเท่าไหร่สองทุ่มหรือว่าสามทุ่มแล้วสี่ทุ่มห้าทุ่มหรือว่าตอนดึกหรือว่าตอนกลางวัน,วนถ้าตามที่ท่านปฏิบัติกันนะครับท่านไม่วางอารมณ์กันเลยแล้วผมจะนำบุคคลตัวอย่างท่านหนึ่งไม่ใช่พระสูตรเป็นบุคคลในปัจจุบัน เรียกว่ากลัดปัจจุบันใกล้อดีตเรือ,อดีใกล้ปัจจุบันเอาาเล่าปฏิบัติทางให้ของท่านให้ท่านหลายฟังว่าท่านทํากันจริงๆเวลาที่ท่านประพฤติปฏิบัติท่านไม่ได้วางท่านไม่ได้ละท่านเกาอารมณ์ของท่านตลอดวันนเวลานี้บรรดาท่านหลายที่ปฏิบัติกัน ผมไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านไม่ได้ปรามาท่านว่าท่านนั่งหลายทําไม่ถูกนั่งหลายทําไม่ดีแต่ว่าขอเตือนกันไว้ว่าจงอย่าวางกําลังใจจงเอากําลังจิตเนี่ยเอาสติเข้าไปคุมไว้คุมกำลังใจว่าอย่าให้ราคะมันเกิดขึ้นในจิต ถ้าราคาเกิดขึ้นมาใดจิตใจของเราจะเต็มไปด้ความวุ่นวายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์รักแม้กระนั่งคิดว่าคนที่เขาต้องฆ่ากันตายน่าต้องทะเลาะกันมีเรื่องวิวาทบาดหมางก,กันมันมาจากอารมณ์รักที่เนื่องไปตักิเลส เ้ืยความทุกข์ทั้งหลายใดๆก็ตามที่มันมาได้ก็มันมาได้จากอารมณ์รักรักตัวนี้ไม่ใช่รักในภรมิหารสี่ือราคะเป็นอารมณ์รักสวยรักงามรูปโฉมโนมพันรักรูปสวยรักเสียงเพราะรักกลิ่นหอมรักรสอร่อยรักสัมผัสระหว่างเพศ มีอารมณ์ใคร่ครวญอยู่ในเหตุทั้งหลายเหล่านี้แล้วสิ่งทั้งหลายที่เรารักนี่มันมีการทรงตัวเพียงไหนเคยเห็นคนสวยไหมนางงามโลกนางงามจักรวาลน,นางงามประจำประเทศนางงามประจำเขตงามกี่วันเนื้อชายงามประจำเขต ใครงามเป็นประจำใจงามกี่วันวัตถุธาตุทั้งหลายที่มีความสวยสดพึกงามมันงามตลอดกาลตลอดสมัยไหมเลือกสังก,กันกับตายประเดี๋ยวเดียวมันก็ร่วงมันก็โรยเนยราทะมันถ้ามันเกิดขึ้นกับใจถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันต้องเปลี่ยนแปลงไปความทุกข์ของใจมันก็เกิด เกิดเพราว่าสภาวะอย่างนี้มันปรากฏขึ้นในเมื่อสภาวะอย่างนี้มันปรากฏขึ้นความปรารถนามันก็ไม่สมหวังตามที่ตั้งใจคิดว่ามันจะสวยมันจะงามมันจะดีมันก็ไม่ดีนี่อกำลังใจตรงนี้มันก็เป็นทุกข์เนื่อความปรารถนาพลาดไปเสียแล้วทะนั้นองค์สมเด็จพระบรทีพแก้วจึงให้โซนวัตรระวังกำลังของจิต ว่าเวลานี้ราค้ามันเกิดขึ้นไหมถ้าราค้าเกิดขึ้นก็ไปจับเอาเอาอาการสามสิบสองคือปริกูระบับเอาท่าสี่อนวาสีเก้ามาใครควรพิจารณาว่าสภาวะเทียรักคือคนผมขอเอาคนเป็นสำคัญเพราะยึดมั่นกันมาก คนเราเนี่ยตรงไหนบ้างที่มันสะอาดมันน่ารักเรารักของสวยเรารักของสะอาดรักของดีรักของหอมไม่รักของเหม็นร่างกายของคนจริงๆตรงไหนมันหอมบ้างมีไหมแล้วตรงไหนมันสะอาดบ้างนี่ทาราครมันเกิดขึ้นตัดด้วยรมนี้นี่ถ้าโทสะเกิดขึ้น ต้องใช้พรมีหารสีข้าประหารประหารทันทีอารมณ์เสียพรมีหารสีอารมณ์พรมีหารสีนี่ต้องทรงอยู่ตลอดวันอาการทุกอย่างคือปริกูล,ลสัญญาก็ดีตามที่กล่าวมาแล้วตัวตัดราคาก็ดีตัวตัดโทสะก็ดีเราควรจะทรงตลอดวันอารมณ์จิตของท่านจะสบาย นต่โมหะเกิดขึ้นก็หันก็ไปหาความจริงด้วยใจของเราเนี่ยให้รักความจริงอย่าไปรักความไม่จริงความจริงที่โมหะจะมีกันได้กเพราะจิตใจเราไปรักของไม่จริงของจริงจะมีอะไรบ้างนั่งดูที่ที่เราหลงว่าเป็นเราเป็นของเราเนะ่ะมันมีอะไรบ้าง ทรัพย์สินทั้งหลายที่เราครองอยู่เวลานี้มันเป็นของใหม่ที่เกิดขึ้นคู่กับชีวิตเราหรือว่าเป็นของเก่าที่คนอื่นก็เคยครองมาแล้วพื้นแผ่นดินที่เรานั่งอยู่เราใช้เป็นประโยชน์พื้นแผ่นดินพื้นนี้มันเกิดมาพร้อมกับเราหรือว่าเกิดมาก่อน ถ้าเกิดมาก่อนก็ต้องคิดว่าก่อนที่เราจะเกิดมานี่มีคนอื่นเขาเกิดมาแล้วหรือยังถ้าแตงคิบบอกว่ายังแล้วก็ผมก็ต้องขอกราบสังหลายแสงครั้งท้าไมจึงก,กราบกพราะกราบเพราะว่าท่านบ้าเกินคนถ้าคนดีเขาไม่พูดแบบนี้หรอกถ้าบ้าแล้วก็บ้าเลยคนบ้าธรรมดา ทึงไม่มีความรู้สึกว่าไอ,คอา้คนที่เกิดก่อนเรามันมีอยู่คนที่เกิดก่อนเราที่เราเห็นได้ชัดก,ก็คือพ่อกับแม่ของเราถ้าว่าท่านเกิดที่หลังเราท่านเป็นพ่อเราแม่เราไม่ได้นี่พ่อเราแม่เราไม่เป็นไรเท่าที่อาจจะยังอยู่นี่กพ่อกับแม่ของเราที่ท่านจะเกิดท่าอาศายัยไข่ อาศัยพ่อท่านแม่ท่านคือปู่ย่าตายายของเราและปู่ย่าตายายของเรานี่ก่อนที่ท่านจะเกิดท่านอาศัยใครอาศัยปูโยายาโ่โทษย่าญาติโทษตาโทษยายโทษท่านโทษแตงหลายเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยใครอาศัยบิดาบรรดาของท่านเรียกไม่ถูกแล้วตอนนี้ท่านนั้นหลายเหล่านั้นไปไหนอยู่หรือเปล่า ยังมีชีวิตอยู่ไหมที่เราไม่รู้จักญาติเรานับไม่ถ้วนที่เป็นต้นตระกูลของเรานี่ความจริงเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมันหลงเมามันในชีวิตเพื่อประโยชน์อะไรที่หลงสำคัญก็หลงคิดว่าเราจะไม่แก่เราจะไม่ป่วยเราจะไม่ตาย แล้วในเมื่อท่นทานนันหลเหล่านั้นท่านเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นผู้มีคุณเป็นผู้เกือ้อกูลเราท่านแก่ท่านตายได้แล้วเราจะแก่ได้ตายได้ไหมแล้วเมื่อเราแก่เราตายแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยที่ตกทอดมาถึงเราเราจะแบกไว้ได้ไหมถ้าแบกไปเมืองผีก,กันได้ท่านคงแบกไปหมดแล้วไม่เหลือท้งเรานี่เป็นอันว่ารั์ทั้งหลายทั้งหมด ที่ปรากฏว่ามีอยู่แล้วมันตกมาถึงเราเพราะท่านั้นหลายเรานั้นแบกไปไม่ได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยเจียงทรงแนะนําว่าทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วก็ทําความรู้สึกแต่เพียงว่าศักด์แต่ว่าหินอย่าไปยุ่งกับมันเมื่อเข้าไปอาศัยอยู่คือจิตอาศัยกา,ยกายก็มีความรู้สึกแต่เพียงว่าศักด์แต่ว่าอาศัย อย่ายึดยึดถือกายภายในคือร่างกายของเราอย่ายึดถือกายภายนอกอย่ายึดถืออะไรอะไรทั้งหมดตัวนี้เป็นตัวตัดตัวยอดเป็นวิปัสนาญาณตัวสุดท้ายแต่กําลังใจของบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายทําได้อย่างนี้ครบถ้วนคือไม่ยึดถือกับเราไม่ยึดถือเขาไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลก อารมณ์จิตดวงนี้เป็นอารมณ์จิตของพระอรหันต์แต่ความจริงท่านฟังกันมามากท่านะครับท่านฟังกันมาเยอะท่านที่บวชเก่าท่านที่อยู่เก่าฟังกันมาผมว่ามหาปฏิปทานนสูตรนี่ผมสอนหลายรอบหนังสือก็มีดูแต่ว่าผมก็ไม่ประมาทท่านมาท่านจะไม่ได้อะไร ท่านที่รับฟังคําสอนอยู่นี่บางทีบางท่านอาจจะเป็นอรหันต์ไปก่อนผมแล้วก็ได้ว่าผมเองก็ยังเป็นพระกังหันอยู่หมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปหมุนเพื่อตัวเองเหมือนหมุนเพื่อท่านเหมือนหมุนเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเป็นอนุนว่าขอท่านน่าไหลสร้างความรู้สึกไว้เป็นประจำใจว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่เราเราจะไม่ยึดถือมันทั้งกายเราทั้งกายคนอื่นและทั้งโลกอื่นทั้งหมดสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพานเพื่อ,อารมปลดปลดเสียทุกอย่างถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเกิดมาแล้วก็แล้วก็ไปอะไรท่านอย่างไรเวลาก็หมดเสียแล้วนี่ขอทุกท่านจงทรงอารมณ์ ไม่จิตตานุปัสสนามาหาธิปัาานและทบทวนของเดิมที่ศึกษามันแล้วจึงกว่าจะได้เวลาสมควรสวัสดี